คว้านเสื้อ wave 125i ลูก sonic จัดไปครับผม เดี๋ยวจะมาดูกันว่านะครับผมเสื้อตัวนี้มาไซส์อะไรนะครับ โอ้59นะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นลูก sonic ไซส์150ครับผม วันนี้มีของเล่นใหม่มาด้วยนี่จัดไมค์มาใหม่ เสียงน่าจะดีอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลุยกันครับผม ไปกันเลย อ่ะอันนี้ก็คว้านเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นลูก sonic นะครับผม อันนี้ครับเงากริบเลยนะครับผม ตามจริงเราคว้านเสร็จแล้วก็ต้องไปขัดนะครับผมแต่ว่ายังไม่มีเวลาถ่ายคลิปในการขัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอ่ะชิ้นงานตัวนี้ก็จะคิดอยู่ที่ 650 บาทครับผม จะมีกิ๊บล็อกสลักสูบแหวนให้ฟรีนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับผมคว้านเสื้ออัดก้านตีปอกนะครับผม สามารถทักแชทหาผมได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ